สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับทุกคน พามาชมน้องใหม่ครับ อู่ป๋าเหลานะครับนี่เพิ่งมาถึงอู่สดๆร้อนๆเลยครับทุกคนนะครับคันนี้ก็เข้ามาขับมาครับขับมาไม่ได้ไม่ได้เอ่อใช้รถย้ายนะครับคันนี้ขับมาโดยตรงเลยครับวิ่งระยะทางสามร้อยกว่าโลสบายครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำน้ำมันเต็มถังนะครับคันนี้นี่มาตรฐานครับ ก็หล่อพอสมควรนะครับ สีเก็บสีใหม่ครับ สีเดิมเป็นสีส้มนะครับอันนี้สีเดิมเป็นสีส้มนะครับ นี่มาตรฐานครับ ก็ป๋าเหลาบอกขายนะครับคันนี้เปิดขายนะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับ ราคา สี่สิบ กว่าครับทุกคน สี่สิบ กว่า สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ต่อรองได้ครับ อันนี้เป็นดัมสามมิตรครับ สามมิตรปลอมนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่แท้นะ เพราะว่าอันนี้เราต่อทรงสามมิตรเฉยๆครับ แต่ว่าต่อที่อู่ที่โคราชครับผม นี่ดัมใหม่ๆเลยครับ ยังไม่ได้โดนดินสักเที่ยวเลย เอฟ ซี เนี่ยยังไม่ได้โดนดินสักเที่ยวเลยครับ สภาพ สภาพก็ใหม่ครับ นั่นแหละ นี่ดูต่อแล้วก็จอดไว้หนึ่งปีนะครับ ยังไม่ได้วิ่งงานเลยนะครับ นี่ ดูแค่ฝาท้ายอ่ะ ฝาท้ายยังไม่มีรอยโดนดินเลยครับ ทีเด็ดเลยครับ ยางใหม่ครับ สิบเส้นครับ ยางแท้ครับ ดอกบั้งครับ สิบเส้นครับ ดูอ่ะ ดอกยี่พอยแม่ดอก โอ้โห ยาง คัดทรงคัดซีสวยครับ นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดู คัดซีไม่มีผุเลยครับ คัดซีไม่มีผุเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ดำใหม่นะครับ นี่ สวยครับ กระทงกระเทิง จอดเกาเก็บครับ กระบอก เอ็ม พี โคราชนะครับ กระบอกใหญ่นะครับผม นี่ สภาพดี คัดทรงคัดซีเลี่ยมครับ ถังน้ำมันไม่มีบุบครับ เป็นโปรเฟียนะครับ ยกหัวไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ เครื่อง สองร้อยหกสิบ แรงนะครับ สองเพลานะครับ สองเพลา ชุดแหนบ ชุดโบกี้ใหญ่ครับ เท่า แซด เอ็ม เลยทุกคนดูอะเหมือน แซด เอ็ม เลยอะครับ เครื่อง สองร้อยหกสิบ แรง ยางหน้าใหม่ครับ ครับนี่ สีเงาวิบวับเลยมาดทำไมมันเงาดีแต่วะ สีอะถือว่าช่างสีเขาฝีมือนะนี่นะครับ นี่ ภาพก็ยังไม่ได้ล้างเลยครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนี่ ต้องรื้อล้างครับ ภายในสวยครับคันนี้ ครบครบเลยครับ ดูเบาะไม่ขาดนะครับ ฝั่งซ้ายไม่ขาด แต่ฝั่งขวามีขาดครับเห็นไหมนะครับ รีวิวให้ดูแบบนี้กันไปเลยนะครับ จะได้เผื่อคนอยู่ใกล้อยู่ใกล้ตัดสินใจง่ายครับ จบไม่จบนะครับ เรารีวิวให้ดูเลยนี่ สวยครับวิบวับเลย เดิมบางครับ อันนี้สีบางมาก นี่ สวยจัดนะครับ ก็ รถใช้งานได้เลยนะครับเอกสารเล่มพร้อมโอนนะครับ นี่ชุดเบรกก็เป็นของโปรเฟีย นะครับชุดเบรกโปรเฟียเอ่อ สองลูกยาวหนึ่งลูกสั้นนะครับ อันนี้แท้ญี่ปุ่นเจ้าของเปลี่ยนใหม่ครับชุดเดิมมันเบรกไม่อยู่ครับ เปลี่ยนชุดนี้ก็สองหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ เครื่องอู้ ใหญ่โตมโหฬารครับ ดู ใหญ่โตมโหฬารครับนี่ สองเผาฝั่งนี้ก็ยางใหม่ทุกเส้นเลยนะครับสิบเส้น ใหม่ทุกเส้นเลยดูอะ สวยงามมากครับกระบงกระบะ จอดเก่าเก็บครับทุกคนดูอะอู้ สียังจ้าบอะ บะต่อจากโคราชนะครับ อู้ ประมาณนี้ครับ ของดีครับของดีอู่ป๋าเหลาครับมา ใครสนใจอยากถามอยากอะไรก็โทรมาคุยครับโทรมาต่อมาคุยมา ลุยเลยนะครับผมอย่าช้าครับราคานี้ หาไม่ได้นะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับนี่ใช้ไฟฟ้าหมุนไอ้ปรับได้นะครับ ซ้ายขวา เข้าออกนอกในนะครับ เป็นไงครับ หล่อไหม ทรงดีมากครับ อย่างจ้าบเลยนะครับคันนี้ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ก็ พร้อมใช้ นะครับ ไปวิ่งงานได้เลยนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบๆเลยนะครับคันนี้ นี่
จากพญาตะเกียบใต้แดนเดียวใต้มามันมาทอดทอดกัน
หล่อไหม
บ้านหนองแว้ง
อู้ชมแต่สีเงามากครับนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะดูทุกคนจอดฝุ่นเกาะอย่างหนาน่ะดูอ่ะเนี่ย ฝุ่นเกาะครับต้องล้างออกเงาไปถึงดูขนาดนี่นี่ อันนี้รอยนิ้วมือเรานะครับถ้าถ้าล้างแล้วจะเป็นแบบนี้นะเงาไปถึงรถคันนี้เลย นะครับนี่ ไฟหน้าเอ่อ หมุน สูงต่ำได้นะครับเป็นระบบไฟปรับได้นะครับ ก็ รีวิวให้ดูจัดเต็มเลยครับ นะครับจะได้ ไม่ผิดหวังนะครับ ใครหาใช้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน สองเพลานะครับตัวนี้ สวยไม่สวยก็ดูเอาแต่สำหรับผมผมว่าสวยนะ ผมว่าโอเคโอเคเลยนะครับเอาไปใช้งานนี่ ใช้กันยาวๆเลยนะครับ ราคาก็คุยกันนะครับ เผื่อคนหาใช้นะครับสเปคใหญ่ๆคัสซีใหญ่ๆ คัสซีนี่ใหญ่มากครับดู เบิ่มเลยครับ เลี่ยมๆเลยยังไม่ได้ล้างครับนี่ นี่ยังไม่ได้ล้างครับเดี๋ยวจะล้างให้เลี่ยมๆเลยนะครับทุกคน นี่ส่วนคันนี้ก็ รอเจ้าของมารับครับคันนี้ติดมัดจำไปแล้วนะครับติดมัดจำไปแล้ว เจ้าของนัดวันจันทร์ครับวันจันทร์ไม่มานี่หลุดเลยครับ วันจันทร์ไม่มาหลุดจองใครที่ ใครที่ เอ่อจองใครที่อยาก เอาต่อก็โทรมาคุยเลยครับเบ้ย บอเล่นได้พี่น้องเพื่อนบ่ให้หลุดดอกเพื่อนมัดจำไปหลายหมื่น ทำฝาท้ายให้ครับ ทำฝาท้ายให้ลูกค้านะครับนี่ ทำฝาท้ายให้
ที่ไปใจเหรอนาย
ใหม่เลย ไปตลาด อันนี้นะครับปลาเราก็นี่ครับจักยังต่อยังมันยุงจุงยังเลยครับ
บุญจำหมวย
พี่น้องเอ้ย อาญาอะไรอะไรครับก็ ใครอยากซื้ออยากขายก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาคุยเลยครับใครมีรถอยากจะขายหรือว่าอยากจะซื้อ หรือจะแลกเปลี่ยนเทิร์นรับหมดนะครับเปลี่ยน แลกได้เปลี่ยนได้นะครับเทิร์นส่วนต่างได้นะครับ เอ่อของคุณดีกว่าผมเพิ่มเงินให้ของคุณเก่ากว่าคุณเพิ่มเงินให้ผมนะครับประมาณนี้นะครับ มาเลยครับอู่ปลาเหลานะครับ นี่เครื่องก็ ยังเนี่ยบุนี่ สองสูบ สองสูบสามสูบก็มี นี่สามสูบ สูบเดียวก็มีนะครับ ผู้ใดอยากได้อะ โทรมาโหลดครับ คันนี้ก็เหลือเป็นโครงเข็นนะครับยกไปเลยครับสองหมื่นครับพร้อมคันซีพร้อมช่วงล่างครับพร้อมแหนบนะครับสองเพลาใหญ่ครับ เพลานิสสันนะครับนี่ใหญ่ครับใหญ่มาก น็อตล้อครบๆใช้งานได้เลยนะครับนี่ สองเพลาเอ้ยเพลาเดียวว่าผิดโอ้พี่น้องเอ้ยรีวิวสีบหล่อไหลเพลาเดียวนะครับขออภัยนะครับผมเพลาเดียว พร้อมคัสซีพร้อมถังน้ำมันพร้อมแหนบหน้าสองหมื่นไปเลยครับมีเล่มให้นะครับ นะครับใครสนใจก็เข้ามาคุยเลยนะครับมาโอเคครับพี่น้อง พร้อมปามคอเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับนะครับคลิปนี้ก็ ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ